การบวก ลบ คูณ หารระคน ตอนที่สอง สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์แสนสนุกอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการบวก ลบ คูณ หารระคนตอนที่หนึ่งกันไปแล้ว เพื่อนๆยังไม่ลืมใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือ เรื่องการบวก ลบ คูณ หารระคนตอนที่สองค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ เมย์บอกหลักสำคัญของการแก้โจทย์ระคนให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิครับ
ได้เลยจ้ะวิน การแก้โจทย์ระคนให้เพื่อนๆสังเกตจำนวนในโจทย์ข้อนั้นๆนะคะ ว่าถ้าโจทย์ข้อใดมีวงเล็บ ก็ให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์นอกวงเล็บค่ะ
งั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเพื่อนๆ วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ วงเล็บปิด หารด้วย สิบแปด เท่ากับเท่าไร เมย์แสดงวิธีทำข้อนี้หน่อยสิครับ
ได้จ้าวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งให้เราหาผลลัพธ์ของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะเพื่อนๆ คือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ค่ะ ขั้นตอนที่สองนำผลลัพธ์ในวงเล็บที่หาได้มาหารด้วย สิบแปด ตามโจทย์ จะได้เป็น สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก หารด้วย สิบแปด ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นวงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ วงเล็บปิด หารด้วย สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย วงเล็บเปิด สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ด วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไหร่
วินขอแก้โจทย์ข้อนี้ให้เพื่อนๆดูเองครับเม ขั้นที่หนึ่ง หาผลลัพธ์ของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อนคือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ด ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามหมื่นสี่พั พันหกร้อยห้าสิบ ขั้นต่อไปก็นำตัวตั้งมาลบด้วยผลลัพธ์ในวงเล็บที่หาได้ ตามโจทย์จะได้เป็น ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ซึ่งได้ผลลัพธ์คือ สองหมื่นสี่พันยี่สิบ ดังนั้น ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลบด้วย วงเล็บเปิด สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ด วงเล็บปิด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองหมื่นสี่พันยี่สิบ วงเล็บเปิด ห้าร้อยหกสิบแปด คูณ สิบสอง วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบหก วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไร ขั้นที่หนึ่ง หาผลลัพธ์ในวงเล็บแรก คือ ห้าร้อยหกสิบแปด คูณ สิบสอง ซึ่งได้ผลลัพธ์คือ หกพันแปดร้อยสิบหก ขั้นที่สอง หาผลลัพธ์ในวงเล็บที่สอง คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบหก ซึ่งได้ผลลัพธ์คือ สามร้อยเก้าสิบสี่ ขั้นตอนสุดท้าย นำผลลัพธ์ของวงเล็บแรกมาบวกกับผลลัพธ์ของวงเล็บหลังตามโจทย์จะได้เป็น หกพันแปดร้อยสิบหก บวก สามร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งได้ผลลัพธ์คือ เจ็ดพันสองร้อยสิบ ดังนั้นวงเล็บเปิด ห้าร้อยหกสิบแปด คูณ สิบสอง วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบหก วงเล็บปิด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสิบ ครับ
คราวนี้เราลองมาพิจารณาเปรียบเทียบผลลัพธ์ของโจทย์ระคนกันบ้างนะคะเพื่อนๆ จงเปรียบเทียบ วงเล็บเปิด สามร้อยสี่สิบห้า คูณ สี่สิบเก้า วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า และวงเล็บเปิด สี่ร้อยห้าสิบสาม คูณ สี่สิบเก้า วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า เพื่อนๆยังจำวิธีเปรียบเทียบผลลัพธ์ของโจทย์ระคนโดยไม่ต้องคำนวณกันได้ไหมคะ เพื่อนๆมาดูวิธีพิจารณากันอีกครั้งนะคะ ตัวคูณในวงเล็บคือ สี่สิบเก้า ทั้งสองจำนวน ตัวบวกนอกวงเล็บคือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า ทั้งสองจำนวน เมื่อพิจารณาตัวตั้งในวงเล็บ จะเห็นว่า สามร้อยสี่สิบห้า มีค่าน้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า วงเล็บเปิด สามร้อยสี่สิบห้า คูณ สี่สิบเก้า วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า น้อยกว่า วงเล็บเปิด สี่ร้อยห้าสิบสาม คูณ สี่สิบเก้า วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงเปรียบเทียบวงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปด หารด้วย หกสิบสาม วงเล็บปิด บวก แปดร้อยเจ็ดสิบหก และวงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปด หารด้วย หกสิบสาม วงเล็บปิด บวก หกร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อพิจารณาจะเห็นว่าตัวตั้งในวงเล็บคือ สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปด เท่ากันทั้งสองจำนวน ตัวหารในวงเล็บคือ หกสิบสาม เท่ากันทั้งสองจำนวน จำนวนที่มีค่าต่างกันคือตัวบวกนอกวงเล็บ ซึ่ง แปดร้อยเจ็ดสิบหก มีค่ามากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้นวงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปด หารด้วย หกสิบสาม วงเล็บปิด บวก แปดร้อยเจ็ดสิบหก จึงมากกว่าวงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปด หารด้วย หกสิบสาม วงเล็บปิด บวก หกร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ
เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้พิจารณาเปรียบเทียบผลลัพธ์ของโจทย์ระคนได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นวินจะให้เมย์สรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ
ในการแก้โจทย์ระคนนั้น ให้เราแก้โจทย์ทีละขั้นตอนค่ะ ถ้าหากว่าโจทย์ข้อใดมีวงเล็บ ก็ให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้ากลับมาติดตามกันนะครับว่าชั่วโมงคณิตศาสตร์แสนสนุกจะมีความรู้เรื่องอะไรมาให้ติดตามกันอีก
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ